เป็นมะเขือเทศที่ออกหน่วยเป็นพันๆ หน่วยอะครับ มะเขือเทศของ ม.อุบลน่ะนะครับ ที่ต้นใหญ่
ๆ โอ้
กินสลัด
แล้วปลูกต้นเดียวนะ
ต้นเดียวนี่เห็นบ่ครับ นั่นเห็นบ่ นั่นน่ะ เห็นบ่ อันนี้ผมทดลองปลูกในกล่องโฟมโดยบ่ใส่ระบบถังออกซิเจนทั้งสิ้น ทดลองเบิ่ง เห็นบ่ครับ เริ่มขึ้นแล้ว แต่ว่าตัวนี้ เห็นบ่ ทางใต้นี่คือ
ซ้ำ
ฮะ
กะละมัง
กะละมัง กะละมังเทปูน เราเอากล่องโฟมมาครอบไว้เพื่อให้มันบ่ฮ้อน มันฉนวนกันความฮ้อน บ่ให้กะละมังเพิ่นฮ้อน บ่ให้น้ำเพิ่นฮ้อนอยู่ทางล่าง เห็นบ่ครับ เห็นบ่ เนี่ย เห็นบ่ เออ ว่าเพิ่นเปิดได้อยู่ทางนั้น เออ เอา นี่ อ่ะ โอ้ เดี๋ยวเพิ่นบ่าวกว้างเพิ่นเอาออกซิเจนมาใส่แล้วนะครับเนาะ เนี่ย เห็นบ่ครับ
ถ้าเฮาบ่ใส่แล้วบ่ได้เป็น
กำลังได้ครับ ตัวนั้นกำลังทดลองอยู่ ที่บ่ได้ใส่
ใส่เฮ็ดหยัง
ตัวนี้ผมเปรียบเทียบกันเบิ่ง ใส่เพื่อเปรียบเทียบ ให้ออกซิเจนไงครับ ให้ออกซิเจนรากเขา แม่นครับ เพราะว่ามันเป็นผัก มันเป็นผักอายุยืนนะ อายุยืนมากๆ แม่นครับ เห็นบ่ เอามือเข้ามาเบิ่งเด้อครับ ฮ้อนบ่ เพราะกล่องโฟมมันคือฉนวนกันความฮ้อน เห็นบ่
มาลอง
แม่น เนี่ย ถ้าเบิ่งนะครับเด้อว่า
เป็นหน่วยแล้วนะ
เป็นหน่วยแล้วได้ครับ เห็นบ่ รอดูว่าจะเวิร์คขนาดไหนเนาะ นะครับ
ว่าท่านลงพร้อมกันใช่ไหม
อะไรครับ
เมื่อเช้าเนี่ย
บ่แม่นใส่ดิน
นั่นน่ะใส่ดิน
ออกซิเจน
นั่นน่ะดิน
ในดินอยู่ข้างๆ
ใส่ดินหรือน้ำ
นั่นน่ะใส่ดิน เมื่อเช้าท่านบอกอยู่
ไม่
นั่นน่ะข้างๆ อะ
ข้างๆ
อ๋อ ข้าง
ๆ มีดินนะ
นั่นข้างๆ อ่ะ ใส่ดินอ่ะ
นี่ข้างๆ นี่ใส่ดิน
ไม่สวยเลยอ่ะ
นี่นี่นี่
ท่านบอกนู่น
เขาก็เปรียบเทียบกัน
เปรียบเทียบให้เบิ่ง
ท่านบอกลงพร้อมกันเลย มือเดียว
ครับ ลงพร้อมกัน ก็คือในดินเฮาก็ต้อง
แต่เนี่ยใส่
ธาตุอาหารเฮาต้องได้ไงครับ เฮาต้องดูแลมันดี เฮาต้องปรุงดินให้มันดีที่สุดอะ เห็นบ่ครับ มันก็เลยต่างกัน
พากันมาที่นี่เลย เลยรู้จัก
ดินมันออกป่า
อุ้ย นี่ไงเนี่ย มันโดนเป็นพวงดิ
ไม่ ความหมายต้นอะ ถ้ามันออกนี่เยอะกว่า ท่านบอกเนี่ย
ต้นเนี้ยคือ
ลูกมันแซ่บเหรอ
แซ่บครับ แซ่บ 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 จริงๆ คันมันแบบได้ใหญ่คือเขานี่ คือต้นเดียว ต้นเดียวก็บ่ฮู้ว่าสิเอาอยู่บ่เนี่ย
นี่อะไร
มันจะคุ้มหมดเลยครับ
มันจะแผ่
แม่นครับ เพียงแต่ว่าผมทดลองเบิ่งซื่อๆ ก็เลยแบบลองเสียดายต้นก็เลยลงมันทั้งหมดเลย
อาจารย์เป็นคนขี้เกียจในการถอนหญ้าใช่ไหมครับ
แม่นครับ <laughs> บ่แม่นครับ ผมก็จะสรรหาพันธุ์ใหม่ๆ วิธีใหม่ๆ พี่น้องเฮาสิแหละ ครับ แม่นครับ ทดลอง จนกว่าสิได้วิธีการที่ดีที่สุดอย่างที่บอกครับ ได้ผลผลิตดีที่สุดจั่งสิเอามาสอนพี่น้อง